ฟานไดรับปอกแขนเป็นกัปตันทีมตามคาด ทำไมหงต้องได้ลาเวียเข้ามาอยู่ในทีม พร้อมฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้ ติดตามได้ในคลิปเฮียอวยวันนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าเฮียว่างเฮ้เฮ้เป็นไงครับ เมื่อวานผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มีใครเป็นเศรษฐีใหม่กันบ้างครับแม่เฮียน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ ซื้อไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับออกมาหนึ่ง หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งก็เป็นสองหกศูนย์สี่ห้าสามนะครับแม่ น่าเสียดายจริงๆนะครับก็ไปซื้อหวยเอกชนมานะครับก็ซื้อเลขหกห้าสามนะครับเฉียดไปนิดเดียวก็ได้แค่เสียวนะครับอ่าถ้าใครมีถ้ามีใครถูกนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเฮียกันได้นะครับเฮียจะได้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปก็ ฝากแชร์ออกไปด้วยละกันนะฮะแล้วใครที่อยากร่วมกิจกรรมในเพจของเฮียนะครับก็เข้าไปติดตามได้ในเพจเลยนะครับก็เป็นการตอบคำถามนะครับชิงรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเป็นชุดทีมเยือนนะครับสีเขียวขาวสวยสดงดงามแน่นอนนะครับแล้วเราไปพบกันนะครับในเพจนะฮะ ฝากไว้ด้วยเอาล่ะแล้ววันนี้เราก็มาพูดถึงนะครับเฟอร์กิลฟันไดนะครับเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของ ลิเวอร์พูลก็เป็นไปตามคาดนะครับเวอร์กิลฟันไดนะครับยอดปราการหลังชาวดัตช์นะครับ ได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นะครับส่วนตำแหน่งท่านรองจะเป็นใครไปไม่ได้อย่างที่เฮียบอกแล้วนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองนะครับก็เป็น Scouser ของทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเป็นคนเมืองลิเวอร์พูลด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะหรือว่าจะเป็นกัปตันสตีวีจีคนใหม่นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับหลังจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ยุติบทบาทการเป็นกัปตันทีมแล้วก็ยุติการเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลไปนะครับที่รับใช้สโมสรมาถึงสิบสองปีนะครับหลังจากย้ายไปอยู่อัลอาติฟาสนะครับย้ายไปอยู่กับลูกพี่เก่าอย่างสตีเฟนเจอราร์ดนะครับในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับทางสโมสรก็ได้แต่งตั้งเวอร์กิลฟันไดนะครับเป็นกัปตันทีมหมายเลขหนึ่งนะครับแล้วก็มีท่านรองอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็นรองกัปตันทีมนะฮะฟันไดนะครับก็อายุสามสิบสองปีนะครับถือเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด นะครับจนถึงตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่าหงแดงของเราไปแล้วนะครับ ทั้งสิ้นสอง สอง สองโอ้ยเลขสวยเหลือเกินนะครับหรือว่าสองร้อยยี่สิบสองนัดนั่นเองนะครับทำไปสิบเก้าประตูนะครับก็ถือว่าเป็นปราการหลังที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้นะครับจะเห็นได้ว่าจากการที่ตอนโดน จอร์แดนพิกฟอร์ดเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับเข้าการผ่าตัดนะครับตอนนั้นลิเวอร์พูลมีปัญหาในแนวรับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับและที่สำคัญนะครับฟานไดก็ยังเป็นกัปตันทีมของทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าฟอร์มแกว่งๆเหลือเกินนะครับแต่ว่ามาปีนี้น่าจะดูดีขึ้นนะครับส่วนท่านรองอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นเด็กปั้นของของทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมไปแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามนัดนะครับโอ้เล่นเยอะกว่า ฟานไดอีกนะครับทำไป สิบหก ประตูนะครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบหก นะครับเล่นเยอะกว่าก็เพราะว่ามาอยู่ก่อนนั่นเองนะครับนะสมตามความคาดหมายของเฮียนะครับแล้วก็คนต่อไปที่จะเป็นกัปตันทีมก็น่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างแน่นอนนะครับเฮียมั่นใจนะครับเพราะว่าเป็น Scouser แล้วก็เป็นคนเมืองลิเวอร์พูลด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะมีภาวะผู้นำต่อไปนี้นะครับก็ขอให้เทรนต์นะครับซึมซับความเป็นผู้นำแล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะฮะเป็นแบบอย่างให้กับลูกทีมไปได้เรื่อยๆนะครับเฮียเอาใจช่วยนะครับเดี๋ยวเรามาย้อนดูรายชื่อกัปตันหงแดงนะครับตั้งแต่ปี น่าจะช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้าครับที่เฮียเริ่ม ให้ความสนใจกับทีมนี้นะครับนะใน หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ยมันก็จะสลับสลับกันนะฮะ หนึ่งเก้าแปดห้า แปดแปด นะครับ เก้าสิบ อะไรพวกนี้จะเป็นอารันแฮนเซนนะครับกับ ทางด้านรอนนี่วีลันนะครับที่สลับกันไปไปมามานะครับสำหรับสำหรับสำหรับสองคนนี้นะฮะที่เป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็มาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับก็จะเป็นมาร์คไรท์นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับก็จะเป็นจอห์นบาร์นแล้วก็เอียนรัตนะครับนะถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็จะเป็นพอลอินนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กัปตันสุดหล่อของเรานะครับเจมี่เรดแนปนะครับในยุคแก๊ง Spice Boy นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปถึงปี สองพันสอง นะครับเพราะว่าน่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่เจมี่เรดแนปนะครับหน้าตาก็หล่อนะครับเล่นก็ดีนะครับแต่ เจ็บบ่อยๆนะครับน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับในความสามารถของเจมี่เรดแนปนะครับแต่หลังจากนั้นก็มีซามี่ฮูเปียนะครับเข้ามารับตำแหน่งแทนนะครับในปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกัปตันสตีเวนเจอราร์ดนะครับในปี
Okay.
สองพันสาม ถึง สองพันสิบห้า นะครับคนนี้นี่ต้องบอกเลยว่า เป็นอย่างยาวนานนะครับโอ้โหสิบสองปีนะครับขอโทษ เนี่ยเป็นไง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเจอราร์ดก็ได้ระเหตุออกจากหงแดงลิเวอร์พูลออกไปนะครับไปอยู่ อ่า แอล เอ Galaxy นะครับแล้วก็เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับรับบทบาทตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพั พันยี่สิบสาม จนถึงฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ แปด ปีนะครับสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันตอนนี้ก็มาเป็นเวอร์กิลฟันไดแล้วนะฮะอ่า เท่ทีเดียวนะครับ ใครได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลนี่สุดยอดนะครับ ดูมีมนต์ขลังนะครับ ทุกคนนะฮะ บอกตามตรงว่าทุกคนนะครับ ใครที่สวมแขนไอ้ปลอกแขนกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะทำให้มีความฮึกเหิมแล้วก็ ดุดันนะครับ เป็นผู้นำอย่างยิ่งนะครับนะ โอเค ก็ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีนะครับนะกัปตันฟันไดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงท่านรอง ท่านรองก็โอกาสที่จะได้สวมสวมปลอกแขนก็ นอกจากฟันไดจะไม่ได้ลงนะฮะ <laughs> โอเคเราพูดเรามาพูดถึงนะครับอ่าทำไม หงแดงของเรานะครับ ต้องได้ราเมโอลาเวียนะครับ เข้ามาอยู่ในทีมนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะเพราะว่าอ่ากองกลางตัวรับเนี่ยของเราเนี่ยหายไปหมดแล้วนะฮะแม้ว่าจะมีเตียโก้กันตาร่าอยู่ก็ตามนะครับ หรือไม่ก็สเตฟานไบเซติกนะครับ หรือก็ หรืออีกคนหนึ่งคือเจ้าหนูเจมส์แมคคอนเนลนะครับ ซึ่งก็ยังอายุน้อยนะครับ ที่จะหวังพึ่งพาเป็นโลเป็นพายได้เนี่ย ก็น่าจะมีอยู่แค่เพียงสเตฟานไบเซติกกับทางด้านเตียโก้กันตาร่านะครับ แต่เตียโก้กันตาร่าก็ไม่ใช่นักเตะที่เป็นตัวรับจ๋านะครับ นะก็จะมีเพียงแค่สเตฟานไบเซติกเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ลาเมโอลาเวียเนี่ยคือคำตอบที่สามารถตอบโจทย์นี้ได้โดยแบบสมบูรณ์นะฮะในมุมมองของเฮียนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับ
Okay.
เพราะว่าลาเวียนะครับเป็นนักเตะที่หนึ่งเลยอายุน้อยนะครับ แต่ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวลงเป็นตัวจริงให้กับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมากมายหลายนัดนะครับ และจะเห็นได้จากการที่ลงสนามนะครับ สถิติอะไรเฮียไม่ขอพูดถึงนะครับ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีนะครับ สามารถเอาตัวรอดในพื้นที่ที่อันตรายได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากบอลผ่านบอลง่ายๆนะครับ เล่นบอลไม่ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพละกำลังเหลือล้นนะฮะ สามารถบีบวิ่งไล่คู่ต่อสู้ได้อย่างไม่มีหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นนักเตะที่สังเกตนะครับนักเป็นนักเตะที่จะเข้าบอลโดยการที่ไม่เข้าโฉงฉางนะครับ จะจิ้มบอลแหย่บอลเบียดบอลแซะเตะคนที่กำลังครองบอลอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้จังหวะของอ่าผู้ที่ครอบครองบอลอยู่เนี่ยเสียจังหวะได้หลายหลายครั้งหลายคราวที่เราเห็น แม้ว่านักเตะลิเวอร์พูลเองก็เช่นเดียวกันเจอกับลาเวียเนี่ยรับมือกับลาเวียเนี่ย ไม่ได้เป็นงานง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุกไม่ว่าจะเป็นกองกลางคนไหนนะครับเมื่อเจอกับลาเวียเนี่ยเข้าปะทะเข้าตันกันเนี่ยส่วนใหญ่ลาเวียก็จะสามารถเอาชนะมาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วการเล่นแบบนี้มันเลยเป็นที่หมายปองของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ทางของเฮียด้วยนะเฮียชอบนะครับนักเตะที่เล่นแบบนี้เพราะมันเหมือนตอนที่เฮียยังเล่นฟุตบอลอยู่นะครับเฮียชอบแบบนี้นะครับไม่ชอบแบบเข้าพรวดหรือว่าอะไรครับรอจังหวะแล้วก็คอยวิ่งเบียดประคองเข้าไปแซะเข้าไปแหย่เข้าไปทำให้คู่แข่งเสียจังหวะแล้วก็แย่งบอลมาง่ายๆอ่านดักทางฟุตบอลดีนะครับหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าทางบอลดีแต่ทางบ้านตอนนี้แย่นะครับโอเคตามนี้แหละครับก็ฟอร์มการเล่นของลาเวียเนี่ยมันเหมาะสมกับทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเล่นแผนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเฮียสนับสนุนเต็มที่นะครับอยากให้ ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลคว้าตัวมาให้ได้นะครับเฮียรับรองว่าอนาคตไกลแน่นอนสำหรับลาเมลลาเวียนะครับมาคว้ามาเหอะห้าสิบล้านก็จ่ายยอมฮะไม่ใช่ตังเราตังสโมสรแต่เฮียก็สนับสนุนสโมสรอยู่นะครับซื้อเสื้อสโมสรทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ซื้อแจกทางสมาชิกด้วยครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามเพจของเฮียแล้วกันนะครับเข้าไปดู ว่าเฮียจะแจกแบบไหนนะครับไปดูกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้ฟุตบอลน่าเชียร์นะครับ ก็มีสามคู่สามทีมนะครับที่เฮียคัดมาเช่นเดิมนะครับวันนี้เป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับเอาคู่แรกเลยละกันนะฮะเฮียคัดมาก็เป็น คู่ระหว่างพานาติไนกอสนะครับกับดานิโปรนะครับคู่นี้นะครับในนัดแรกนะครับ พานาติไนกอสนะครับบุกไปถล่มดานิโปรมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านฟอร์มของทางด้าน พานาติไนกอสนะครับ จากการอุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็มีนัดที่แล้วที่เอาชนะดานิโปมาได้เนี่ย รวมทั้งการ รวมทั้งหมดนะครับแปดนัดเนี่ยชนะไปถึงหกนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านดานิโปนะครับมีอุ่นเครื่องแล้วก็มีนัดที่แล้วที่ลงเป็นทางการก็หก หกนัดล่าสุดนี่ชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปนะครับมาอยู่ทางด้านเจ้าบ้านพานาติไนกอสอยู่แล้วแล้วก็ชนะขาดมาแล้วด้วยนะครับเฮียก็ยังคิดว่าดานิโปถ้าได้เร็วก็อาจจะมีแรงฮึดนะครับส่วนพานาติไนกอสนะครับเจ้าบ้านคงจะไม่ปล่อยโอกาสให้ดานิโปมาบี้บทได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเฮียยังมองว่าคู่นี้พานาติไนกอสน่าจะกำชัยชนะไปได้อีกหนึ่งนัดแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับเฮียขอเชียร์ไปทางพานาติไนกอสนะครับในคู่นี้คู่ที่สองนะครับคู่นี้ก็ยังเป็นแชมเปี้ยนลีกเช่นเดิมนะฮะจะเตะในเวลาตีหนึ่งนะครับคู่เมื่อกี้เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับบาเต้โบริซอฟนะครับกับอาริสลิไมซอสนะครับคู่นี้พลิกล็อกตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าลิมาซอสนะครับจะถล่มบาเต้บริซอฟไปถึงหกประตูต่อสองเลยทีเดียวนะครับทั้งที่ชื่อชั้นนะครับบาเต้ดูดีกว่าเยอะ วันนี้เหมือนจะได้กลับมาเตะในบ้านนะครับแต่ก็เตะในสนามกลางเช่นเดียวเช่นเดิมนะฮะก็วันนี้แฮนดิแคปก็ยังไปอยู่ที่ ลิมาซอสเช่นเดิมนะครับถ้าทางดูแล้วนะฮะทางด้านบาเต้ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสิบนัดหลังสุดนี่ชนะสี่นะครับเสมอสองและแพ้สี่นะครับก็บาเต้บริซอฟก็ปกติก็จะเป็นทีมอ่าทีมที่เข้าไปเล่นในอ่ารอบแบ่งกลุ่มบ้างนะครับหรือไม่ก็อาจจะล่วงไปเล่นนู่นเลยนะครับยูโรป้าแทนนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นขาประจำในฟุตบอลยุโรปอยู่แล้วนะครับส่วนลิมาซอสก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าเป็นทีมจากทางด้านไซปรัสนะครับแต่ว่านัดที่แล้วนี่โชว์ฟอร์มมาอย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะนะแถมมาชนะทีมแกร่งอย่างนิโคเซียขึ้นมาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งเลยนะครับลิมาซอสนะฮะแล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปไปอยู่ทางด้านลิมาซอสนะครับแล้วก็ทางด้านลิมาซอสเนี่ยชนะมาขาดแล้วนะฮะหกประตูต่อสองเลย บาเต้ก็ยังพอจะมีหวังนะครับแต่ก็จะลิบหลี่เต็มทนเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้แพ้แบบกระจุยกระจายนะครับเมื่อแฮนดิแคปไปอยู่ทางด้านลิมาซอสเฮียขอเชียร์ไปทางบาเต้บริซอฟแล้วกันครับเฮียว่าบาเต้บริซอฟไม่น่าจะแพ้อีกนะครับเต็มที่ขอให้เสมอแล้วกันนะฮะเฮียขอเชียร์ไปที่บาเต้บริซอฟนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับชื่อเรียกยากเหลือเกินนะครับ โอลิมปิจาลุปปจานานะครับกับลูโดโกเรสลัชกาดนะครับ ก็ทั้งสองทีมก็เจอกันมาในนัดแรกนะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมจากสโลวีเนียนะครับส่วนทีมเยือนเนี่ยเป็นทีมจากบัลแกเรียนะครับก็เก่งพอกันทั้งคู่นะฮะแต่ว่าวันนี้ ทีมเยือนนะครับเป็นมีแฮนดิแคปที่เป็นต่อนะครับแล้วก็มองดูแล้วว่ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าบ้านไม่น่าจะแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอนะฮะนะหรืออาจจะมีโอกาสชนะเฮียขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านนะครับ โอลิมปิจารุปปจานานะครับโอเคก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับความคิดเห็นนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ กัปตันคนใหม่ของเรานะครับเวอร์กิลฟันไดนะครับแล้วก็ท่านรองเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็ความคิดเห็นของเฮียนะครับว่าทำไม เราถึงต้องมีโรเมโอลาเวียเข้ามาอยู่ในทีมนะครับนะก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับส่วนถ้า ใครสนใจกิจกรรมนะครับที่เฮียจัดนะครับที่จะแจก เสื้อฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ก็เข้าไปติดตามในเพจของเฮียได้เลยนะครับชื่อเดียวกันนะครับเพจเฮียอวยนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาดูจนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยละกันนะฮะวันนี้เฮียขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าเศรษฐีใหม่ทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับใครถูกหวยก็ ปรบมือให้แล้วกันนะครับไม่รู้จะพูดยังไงเฮียไม่ถูกนะฮะ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ